Everybody get up.
เดี๋ยวก่อน
โอ้
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมนะคะในรายการ
อ่าฮะ จัดว่าเหนือ
จัดว่าเหนือสมอพลอยพันนันค่ะ
ชมพู่โชติกากิจอินค่ะ
แน่นอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้จัดว่าเหนือทั้งทีเราก็ต้องมีสิ่งพิเศษมาฝาก
อ่ะ
คือเดินมาจากหน้าหมู่บ้านเนี่ย
อ่าฮะ
ถ้าอยากให้มีทุ่งนา
อย่าทุ่งนาแค่เดินมาตรงตะเกียะหมาเห่าค่ะ
อะไร <laughs> โอเค วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
อืม
มาพบกับ รองผู้ใหญ่บ้านอืม
ผู้ใหญ่บ้านอือฮึ
ซึ่งรองผู้ใหญ่บ้านในทัศนคติของคุณที่คุณเคยเจอเนี่ยเป็นยังไง
ท้วมๆ
ท้วมๆใช่ไหม
ต้องมีตรงนี้นิดนึง
มีพุง
หัวแอบจะมีทรงแบบ skinhead ครึ่งหัวนิดนึงอะไรอย่างนี้
<laughs> คือศีรษะล้าน
อ่า <laughs> ให้ดูดีต้องมีอายุนิดนึง
บ้านเราเรียกหัวเถิก อืม
อ่าฮะแล้วก็ จะดูแบบหน้าโหดๆหน่อย
น่าโหดๆหน่อย
อ่าอ่า
ความพิเศษเนี่ยมันไปใช่ไหม
มีสิบเอ็ดนิ้วเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
รองผู้ใหญ่บ้านคนนี้นะ
เออ
หล่อ สูง หุ่นดี
นี่
มีฐานะ
ฮันนั่นนั่นอ่า
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าบ้านเขาแล้ว ที่สำคัญน้องคนนี้เขาชื่อน้องโต
อ่า
และอายุน้อยมาก ให้ทายอายุอายุเท่าไหร่
จริงดิ สิบห้า
คุณ
ยี่สิบสาม
ขออีกนิดนึง
ยี่สิบห้าเหรอ
ยี่สิบห้า
อ่าฮะ
ถูกต้องนะคะ อุ๊ย อุ๊ย
ไม่ใช่รายการนะ
ไป
เข้าไหมรอละเข้าไปเลยดีกว่าโอเค เข้าทางนี้ทางนี้
บ้านไม่มีออด
น้องโต ปีนขึ้นเลยได้ปะ
ฮะ ไม่ใช่พาต้า
น้องโต ฮะไม่ใช่นกเพนกวินนี่เหรอ
คิงคองค่ะคุณ
อ้าวนั่นเล่นเล่นอยู่เฮ้ยไม่ใช่หรอเอ๊ะ หน้าคุ้นคุ้น
สวัสดีครับ
โห คุณพระ
มาทำอะไรกันครับเนี่ย
คุณปันนี่
นี่มัน คุณ
มาอยู่นี่ได้ไงคะ
คนดีเมื่อวานมาตั้งแต่ตอนเมื่อคืนแล้ว
อ๋อ
แล้วก็มาเตรียมความพร้อมรอพวกคุณไง
อ๋อ
โอ้
นะครับรถมาหาของฟรีกินด้วย
อ๋อ อ๋อที่อย่างนี้นี่เอง
นึกว่ามา featuring
บ้าเหรือไม่ใช่นะ
แม่เนาะเขาเต็มบ้านอ่ะเข้าได้เลยไหม
คุณคะ
กินกินยังกินอยู่
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
คุณคะ
เปิดค่ะเปิด ค่ะ
Everybody get up.
มาหาของกินครับ
อ่า กินฟรีนี่เอง
และดูเหมือนบ้านตัวเอง
อ่า
ไม่ต้องเกรงใจนะครับไม่ต้องเกรงใจ
ขอมาเล่นนึงเหรอ
เชิญนะครับมา
บ้านตัวเอง
บ้านผมเองนะครับ
อ๋อ เหมือนอยู่มานานอะไรประมาณนี้
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้ข่าวว่าโตสมชื่อนะท่านผู้ชม
อ่า
สูงมาก
ไม่ใช่แค่มือโตนะคะ
อะไรโต
ตัวโต
อ๋อ
ตัวโต
ตกใจ ท่านในนันจิตวรพงศ์โอเค เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีๆดีกว่าเนาะ ได้ข่าวว่ายืนแล้วไม่ค่อยสะดวก
น้องคะน้องคะ น้องคะ
ไป ไปคุยกัน
ไปครับเชิญเลยครับ
ทางนี้ทางนี้
If you can't hear what I'm trying to say.
ตื่นตื่นทำงานทำงานตื่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตื่นชู่ชู่ตื่นตื่นตื่นทำงานได้แล้ว งานทำงาน นอนอะไรบ้านเขาเนี่ยตื่นตื่นตื่นแล้ว
เอาคิดว่าบ้านตัวเองเอออากาศดีอากาศดีคิดว่าบ้านตัวเอง
ไปทำงานเร็ว น้องโตรอแล้วเนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ยน้องโตรอแล้ว
โอ้คุณพระ
เชิญแขกรับเชิญจ้ะ
เชิญคุณ
ด้านในเลยจ้า
นั่งเลยครับ
อ่าฮะเชิญด้านค่ะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมนะคะในช่วงนี้หลังจากที่เราไปเจอน้องโตตัวปลอม
จ้า ไอ้น้องโตตัวจริงอ่า
เอาที่น้องโตตัวจริง
ครับ
โตตัวจริงจ้ะ
นะเดี๋ยวเรามาถามไถ่กันหน่อยดีกว่า
อืม
นะคะว่า ทำยังไงถึงได้มีโอกาสเข้ามารับตำแหน่งรอง
เป็นรอง
ผู้ผู้ใหญ่บ้านเออ
ผู้ช่วยเออฮะ
รอง
เป็นผู้ช่วย
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
บ้านอ่าฮะ
ครับก็อ่าผู้ใหญ่บ้านกับแม่นี่เขาเป็นเพื่อนกัน
อ๋
อ่าฮะ
อ่าครับแล้วทีนี้ว่าเขามาชวนแม่เป็นแต่ว่าแม่ไม่เอา
อ
เหมือนเหมือนตกทอดยังไงไม่รู้
ก็เขามาเลือกเราเพราะว่าเนี้ยก็อ่าลูกบ้านชาวบ้านเขาก็รู้จักเราอย่างเงี้ยครับก็
อืม
เขาเห็นความสามารถอ่า
ครับก็พอรู้จักกันบ้าง
เห็นความตั้งใจนะฮะ
ครับ
มีคนสงสัยครับ
ครับผม
อ่า
น้องโต เป็นเกย์หรือเปล่าครับ
ไม่สิ ไม่สิ
เดี๋ยว
รอมานานแล้ว
ละลอยอย่างนี้
คำถามนี้รอมานานแล้วครับ
อ๋อที่ที่ที่มาค้างเมื่อคืนใช่ป่ะเลยสงสัย
อ๋อ อ้าวเมื่อคืนนี้ยังไม่รู้อีกเหรอคะ
เมื่อคืนก็เกือบรู้แล้วครับ
เพื่อนสาวสูงขนาดนี้ไม่ไหวนะ
ไม่ได้เป็นเนาะ
ครับ
อืม
สบายใจหรือยัง
สบายใจแล้วครับ
สบายใจนะ
หรือว่าไม่สบายใจ
สบายใจแล้วครับ
พอได้มีโอกาสเข้ามาทำงานตรงเนี้ยแล้วก็ได้ร่วมงานกับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นยังไงบ้างความรู้สึกแรกๆที่ได้เข้ามา
ครับ รู้สึกแรกๆก็
เกรงไหม
ก็ก็เก่งครับก็เก่งเพราะว่าคนรู้จักเราเยอะมาก
อ๋อ ใช่โอ้โห
ช็อกเหมือนกัน
ช็อกฮะ
ทำไมถึงรู้จัก
เพราะว่า
ฮะ
เรา
เพราะเพราะเขารู้จักเราเยอะแต่ว่าเราไม่รู้จักใครเลย
ช็อกเลยเหรอ
อ่าแล้วงานงานแรกเลยพอแบบว่าได้รับจ็อบปุ๊บเลยงานแรกสิ่งแรกที่ต้องทำคือทำอะไรกวาดหมู่บ้าน
โอเค
ไม่ครับก็เข้าก็เข้าประชุมที่อำเภอครับ
ก็ นี่ประชุมเลยเห็นไหมพอเข้าเสร็จปุ๊บ
อ่าเขาก็ เข้าปุ๊บก็เข้าไปประชุมที่อำเภอแล้วก็อีกเดือนหนึ่งก็รับตำแหน่ง
อ
นี
อืมื
่
มผู้หลักผู้ใหญ่ในอำเภอเขาฝากอะไรบ้าง
ก็ฝากโอ้เราเป็นหนุ่ม
ดูไฟแรง
อ่าเป็นหนุ่มไฟแรงอะไรเงี้ยครับอืมก็
อ่าฮะ
ก็ดีแล้วครับที่ที่อายุน้อยขนาดนี้แล้วก็เข้ามามามาช่วยหมู่บ้านช่วยชุมชนอะไรเงี้ยครับ
อายุเท่าไหร่คะ
อืม
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าคุณอายุเท่าไหร่
ยี่สิบหกครับ
<laughs> ตอนนี้ยี่สิบห้าทำอะไรคะ
ยี่สิบห้าโดดหนังยางครับ
เฮ้ยยี่สิบห้านะ
เล่นหมากเก็บครับ
ครับ
เขาไม่ว่าอะไรเหรอชาวบงชาวบ้านเขาจะเชื่อถือเหรอเขาว่าเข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 ามีปฏิกิริยายังไงบ้างพอเห็นแบบว่า
อืมครับ
รองผู้ใหญ่บ้าน
ก็ก็มีบ้างก็แน่นอนครับมีคนรักเยอะก็มีคนเกลียดเยอะเหมือนกัน
ใช่
มีเกียรติเลยเหรอ
ก็ไม่ไม่เชิงเกลียดครับแบบ
ออกไป ออกไป
ไม่ใช่ละคุณไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไม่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 ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นครับ
แล้วพออยู่ไปอยู่ไปเป็นไงบ้าง
อยู่ไปอยู่ไปก็
เริ่ม ปรับตัวได้ไหม
ก็โอเคครับก็ดีขึ้น
เกลียดกว่าเดิม เกลียดกว่าเดิม
ดีดีดีขึ้นดีขึ้นครับดีขึ้น
เออฮะ
มีเคล็ดลับยังไงกับการทำงานกับผู้ใหญ่อะครับโต
เคล็ดลับเหรอครับก็วาดบ่อย
นี่
ไหว้บ่อย
มืออ่อน
ๆครับเมื่อครับ
อืม
ๆแล้ว ในหมู่บ้านนะแบบรุ่นเดียวกันเงี้ยแบบ
รุ่น
อ่ะ
ยังวัดซับโยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เดียวกัน
เออเขาทำเออเขาทำอย่างอื่นกันนะอายุยี่สิบห้าใช่
เขามา เออมาเห็นเรารับตำแหน่งแล้วเขาเขายังไงเขามีปฏิกิริยาไงไหมแบบเพื่อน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 ๆที่เล่นกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาว่าอะไรไหม
เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนเด็กๆก็
เฮ้ย
อะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ย เออ
ขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต่อไปนี้ถ้าเพื่อนรุ่นเดียวกันได้รับราชการนะอะไรของมึงเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย อย่างงี้
ก็ช็อกเขาก็ตกใจเอ๊ะเราไป
อืม
ทำอะไรอีท่าไหนได้ยังไงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ปัญหาที่แบบชาวบ้านเขาร้องทุกข์มา
เออที่เจออ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ที่เจออะเป็นยังไง
อ่าฮะ
ปัญหาชุมชนเหรอครับ
ใช่แต่ดูหมู่บ้านนี่คือโดยรอบๆก็ดูสงบสุขนะ
สงบสุขใช่
ครับเงียบครับเงียบสงบ
ดูเขาเงียบๆดูเขาไม่ค่อยทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะอยู่นิ่งๆเขาก็
ใช่ครับ
อ๋อ
พักผ่อนกัน
เขาอาจจะไปเที่ยวไปพักผ่อนตามอัธยาศัยอัธยาศัยเป็นใคร
อืม ใช่
อืม
ทำไมต้องตาม
ปกติทำมาหากินอะไรหรือว่าก็รับราชการ
ครับ
เออทำอย่างอื่นอย่าง
ยาวๆ full time
เงี้ยอ่า
ก็ทำอย่างอื่นด้วยครับ
ทำอะไรอ่ะ
เช่น
ก็ ผมจบบัญชีมาก็ไปทำเป็นผู้ช่วยผู้สอบบัญชี
อืม
นี่ก็ตำแหน่งใหญ่นะเนี่ย
นี่นะ อ๋อ
เป็นผู้ช่วยผู้สอบบัญชีได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้คุณเป็นผู้จัดการด้วยนี่
นี่
ผู้จัดการโอ้ทุกตำแหน่งเลยครับไอทีทรัพยากรมนุษย์
นี่
อ๋อ
ยี่สิบห้านะคะยี่สิบห้าเป็นผู้จัดการค่ะเป็นรองค่ะ
เออ เออ
เป็นบัญชีค่ะ
เป็นผู้ช่วย
อ่า
อืม
อนาคตไกล
ออฟฟิศเขาอยู่กันสามคนนะครับ
ฝันอยากเป็นอะไรเมื่อก่อน หรือไม่ฝันปกติละเมอ
เห็นทำหลายอย่างนะครับจัดเวลายังไงเหรอครับ
อ่ะฮะ
ก็เราจะเรียงลำดับความสำคัญก่อนหลังอันไหนสำคัญก่อนก็ไว้เออก็คือก็คือทำก่อนทำให้เสร็จก่อน
อ่ะ
ก็อย่างเช่นเล่นวินนิ่งตอนเช้า ดอทเอเย็น แม่ใช้ให้ไปซื้อกับข้าว
ไปก่อนเลย
งานด่วน
แม่แม่ประชุมอยู่ประชุมอยู่
ประชุมอยู่
เออครับ
ที่จริงไม่ใช่แล้วทำเป็นเครื่องเสีย เออใช้บ่อย <laughs> เวลาเวลาเพื่อนโทรมายืมตังค์อะไรนะอะไรนะตอนนี้ตอนนี้ไม่ว่าง เออแค่นี้กันนะ แล้วก็วางไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
สัญญาณ
ปกติงานอดิเรกคุณมีไหมคุณมีเวลาไปทำอะไรอย่างชาวบ้านเขาไหม
จะมีเหรอ
มีครับมี
จะมีเหรอทำซะขนาดนั้นจะมีที่ว่างเหรอเหมือนจะนับนิ้วครบห้าแล้วนะ
อืม
มันจะมีนิ้วที่หกอีกเหรอทำอะไรจ๊ะ
มีครับมีมีมีก็เล่นดนตรีอะไรเงี้ยครับ
นี่
เล่นดนตรีเป็น
อืม
เปิดห้องซ้อม
ด้วย
อ่า
ไง
คุณเล่นเป็นไหมดนตรีอ่ะปกติเล่นดนตรีไทย
ปกติโดนแต่ตี
เล่นอะไรเป็นบ้าง
กลองกีตาร์เบส
ฮะ
คีย์บอร์ด
เดี๋ยวให้โชว์ไหม เอาล่ะ เอายัง
อ่าเดี๋ยวนะ
บอกด้วยเริ่มตรงไหน ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวันมีบ่าวมาแอวมาอู้มาแซวเป็นคนละปู ป่อแม่ข้าปูสลีไอ้บ่าวตัวดีหายแซบหายซอย ข้าเจ้าจะเลือกเอาไผ่ไอ้บ่าวเจียงไฮ้
จิแก้ว
มาดูแม่นก็
ไม่หรอ
รู้สึกว่าจะมั่ว
แม่นวะเป็นแมวเหรอ
ถึงไหนละ
อยู่บนดอยปุย อ๋อ จบแล้ว รู้สึกมันจะวนกลับมาที่เดิม ไปไม่รอด อุ้ย
จบแล้ว แล้วก็รู้ด้วยอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ทำกับข้าว
นี
อืม
เป็นผู้ชายที่มีฝีมือปลายจวัก
่ อบอุ่นแน่ๆ
พอได้ครับพอได้ก็
พอได้
ถนัดกินมากกว่า
กินได้ครับ
ต้องลองกินสิคุณ
ใช้คำว่ากินได้
ใช้คำว่ากินได้
เดี๋ยวเราได้รู้กันว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
ต้องใช้คำว่าอร่อยก็ได้นะอา
เออ นะคะ แต่ว่าก่อนที่ไปทำอาหารให้น้องโตเนี่ยได้ฝากสำหรับเยาวชนรุ่นใหม่ดีกว่า
นะฮะ ครับก็
หืม
<laughs> ยัง ก็ก็
เรื่องทั้งหมดก็เป็นอย่างนี้
<laughs> ก็อยากฝากว่าถ้าน้องมีโอกาสได้ทำอะไรก็ ทำไปก่อน
อ่า
ครับจับอะไรได้จับไปก่อนทำไปก่อน
อ่า
ดีกว่าครับก็คือ ยิ่งทำเยอะก็มีประสบการณ์เยอะ
อืม
อ่าครับเพราะตอนนี้เราก็ยังอายุน้อยๆกันอยู่ทำอะไรถ้าเราล้มไปปั๊บเรา
จริงจริง ใช่
เราฟื้นขึ้นมาใหม่ได้
ยังมีโอกาส
ง่าย
ใช่ยัง
แก้ตัวใช่ไหมครับ
ครับเราคือเราแก้ตัวได้อยู่
เด็กใช่
ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีที่วันนี้เราหยิบมาให้
ใช่
น้องๆเยาวชนนะคะ ขอบคุณน้องโตมากๆนะคะ ให้เกียรติให้เรามาสัมภาษณ์และบุกถึงบ้านนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ทำตัวเหมือนบ้านตัวเองได้ขนาดนี้
<laughs> นอนไปเลยตะกี้นอนไปเลยนะ
นะคะ อ่าเอาเป็นว่าขอบคุณน้องโตมาก
<laughs> รู้สึกมันจะนอนไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ครับผมครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ะ อันนี้ห้องครัวนะคะ ยังจะมาโพสต์กันอยู่อ่ะ
ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องครัว
อ่ะจะมาทำอะไร
น้องโตบอกว่าจะมาทำอาหารให้พวกเรารับประทานกัน
ทำอาหาร
แต่กินได้หรือเปล่าว่ากันอีกทีนึง
ได้สิได้
อ๋อเหรอ
<laughs> ได้หิวละ
เมนู ก็จะมีผัดปลาวาฬนะคะ
อ่ะ
มีทอดช้างน้ำ
อ่ะชะนีผัดชานะเล่นไป เล่นไปเอาแบบเมนูง่ายๆง่ายๆดีกว่านะคะ
ใช่ ผู้ชายสองคนอยู่ด้านใน เขาทำอะไรกันก็ไม่รู้
อ่ะ featuring กันหรือเปล่า
เดี๋ยวเราตามมา
จ้ะ
ทำอาหารกัน
ทำอาหารกัน
Everybody get up.
If you can't hear what I'm trying to say, if you can't read from the same page,
Maybe I'm going deaf. Maybe I'm going blind. Maybe I'm out of my Okay, now she was close, tried to domesticate you, but you're an animal. Baby, it's in your nature. Just let me liberate you. You don't need no papers. That man is not your maker, and that's why I'm gonna take a good boy. I know you want it. I know you want it. I know you want it. You're a good boy. Can't let it get past me. You're far from plastic. Talking about getting blasted. I hate these blurred lines. I know you.
เย้
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านพอ
ก็ไม่รู้
เยอะ
ก็ไม่รู้ไง
แหม่
จัด
จัดว่า
จัดว่า
ว่าเหนือ
เหนือในช่วง
ช่วงไหนครับ
จัดว่าคุย
ว่า คุยจ้ะ
ลองลองลองทำท่าดิจัดว่าคุย
จัดว่าเมาส์มอย จัดว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้จัดว่ากินตับหรือเปล่า
เราจะคุยกันในหัวข้อ
จัดว่าโชว์เหนือ
ให้แนะนำตัว
จ้ะ
ครับผมก็เจมส์จิรายุนะครับ
ก่อน โอ้
ไม่ใช่
โห
เจมส์จิ
ถ้าคุณเจมส์จินะคะ
อันนี้อะไรครับเบลล่าอันนี้เบนซิน
อันนี้เป็น ชื่ออะไรเนี่ย
ครับก็ชื่อธีนะครับ ชื่อเล่นชื่อธี ชื่อจริงชื่อธีรพัฒน์ครับ
ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้ไปได้รางวัลอะไรมานะ
ไปประกวดอะไรมา
เมื่อวานลืม
คิดนานนะอันนี้คือเมื่อวาน
เมื่อวานเป็นงาน
ผู้ช่วยมาบอกซิมันได้รางวัลอะไร
งานต้านภัยยาเสพติดครับเพราะว่า
อ๋อ
จริงๆจริงๆส่วนใหญ่ตกรอบแรกนะครับ นี่เป็นเรื่องจริงเลยจริง
ไม่แต่เราได้ประกวดนะประกวดอย่างน้อยเราก็ใช้ความสามารถของเราอะไรอย่าง
ๆใช่
อ่าฮะ
เงี้ย
ก็ก็จะมีบ้างครับ ก็มีรางวัลแรกนี่จะเป็นของมชครับ เป็นมิสเตอร์
มิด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 อะไร
ต้องต้องมิส
มิ
มิสเตอร์ซี
เตอร์
เอ็ม ยู ลีกครับ
เธอนี่เป็นมิสเตอร์น้องเขาได้รางวัลมาเยอะ
อ๋อ อ่า
แล้วก็เดินแบบ
อืม
ใช่ครับ
รับจงรับจ็อบ ล่าสุดไปถ่ายแบบมาด้วยในช่วงเทพ
ใช่ไปถ่ายเด็กดีมาครับ
เว็บเว็บเด็กดี
เว็บเด็กดีครับ
แล้วก็เดินแบบด้วย
ใช่ครับ
นะคะ สนุกไหมเดินแบบ ทำไมทำหน้าอย่างเงี้ย
ถามว่าสนุกไหมก็ก็สนุกนะครับ
สนุกสนุกครับเสีย
มันก็เป็นงานที่ที่รักอยู่ครับ
เป็นงานที่รักอยู่
อ๋อ
ใช่
เดินมากี่งานละ
เยอะครับ
ถึงร้อยปะ
ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ถึงขนาดนั้น
มีก็มีแบบงานฟรีงานอะไรบ้าง
ฟรี
แอบเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็นหรอกอ๋อ
บ้า
วะ
ฉันก็เลยบอกว่าฉันพิสูจน์มาแล้วเออถ้าจะลังเลแล้วอะ
พิสูจน์ยังไงครับ
พิสูจน์ด้วยการมองสแกนไงยังแบบเหมือนมีเขาแบบสแกนสแกนเกย์อะไรอย่างเงี้ยเอออย่าง
อ๋อ อ๋อ
อันนี้
เงี้ยเออ
อืม
สแกนเกย์นี่สแกนกรรม
ไม่ใช่ เจนคิดว่าที่แห่งนี้
พอ
อย่าไปพาดพิงเขา
สัมผัส
อุ้ย
อุ้ย
อุ๊ยเดี๋ยวจะ
อ๋อ
อันนี้คือไม่ได้ไปทำแท้งนะครับ
กลับบ้านกันไม่สวย
ซึ่งท้องอยู่
พอหัวเราะเลยนะ
เล่นอย่างนี้มาเล่นอย่างนี้มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอกรอบนอกรอบ
เดี๋ยวจะหยุดขำไม่ได้
จ้ะ
เอาไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะครับ ไม่ใช่
เข้าเรื่องอ่ะเดินแบบเสร็จปุ๊บ
เออ
คือเรื่องของเรื่องที่เชิญมาเนี่ย คืออยากจะพูดถึงวัยรุ่นไง ตอนนี้อายุเท่าไหร่
จะยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
อ๋อเด็กเคี้ยวง่าย
อ๋อ จะยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ก็
เคยมีแบบว่าทำอะไรผิดพลาดแล้วไม่ดีไม่ดีไหม
ใช่
จริงๆทุกคนก็มีสิ่งที่ผิดพลาดในชีวิตนะครับ
ใช่ไหมแบบว่า
แต่ก็แต่ก็ ไม่คิดว่ามันเป็น
เอาถังขยะไปคลุมหัวชาวบ้านแล้วก็เอาไม้ตีอย่างเงี้ย
อย่างน้อยมันก็ไปเป็น
ฉันว่าฉันว่าอันนั้นเรื่องของเธอแล้วล่ะเออ
<laughs>
อันนี้เป็นชีวิตส่วนตัว
เอาชีวิตใช่ชีวิตส่วนตัวดีเนาะเขาไม่บอกอ๋อเรื่องที่รู้สึกผิดที่สุดก็
รู้จักพี่เนี่ยแหละครับ
อ๋อ <laughs> ดีเนาะเขาไม่ตอบอย่างนี้
มี
มีมีแต่แต่ก็ไม่ได้เสียใจอะไรครับเพราะรู้สึกว่า
มี
ไม่สำนึกไง
ถ้ามัน
มันไม่แบบเอออย่างเงี้ย
ไม่ใช่ เหมือนเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนได้อะไรอย่างนี้
ให้เราแก้ไขปรับปรุงอะไร
อ๋อ
ใช่
อย่างงี้อืม
นี่คือสาระของรายการนี้นะครับ
เขาบอกคนล้มอย่าข้าม
อ่าทำไมคะ
ทับเลย
ฮะทับเลย <laughs> หนีไปเลย
อันนี้ทับได้สะดวกเลยค่ะ
ทับแล้วขึ้นไม่ได้เลยใครโดนทับนี่
เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้เราเห็นแบบเด็กอ่ะเขามีความกล้าแสดงออกนะกันมาก
อืม
ใช่
ขึ้นโดยเฉพาะในโลกไซเบอร์อ่ะคือเขาจะ
ใช่ครับ
อ่ะฮะ
กล้าเยอะไม่ต้องไซเบอร์หรอกในโรงโรงโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยในมหาวิทยาลัยเขาก็จะกล้าค่ะ
พอแชร์เสร็จปุ๊บทุกคนรับรู้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เข้าใจว่าทำไมเด็กต้องตบกันอ่ะ
ใช่ ให้ทำอะไรกันนะ
แย่งไง แย่งผู้ชายกัน
เคยมีไหมผู้หญิงตบกันเพราะแย่งเธออ่ะ
ไม่เอาบ้างกว่าปะ
ไม่ไม่อืม
ไม่เอาไม่เอาแย่
สวัสดีครับ
ไม่แฟนคงแฟนคลับไงเขาบอกแฟนคลับเขามีกี่คนอะ
อ๋อ อย่านับเลย
คนเดียว คนเดียว
แฟนคลับมีประมาณสามคนครับแต่คนเกลียดมีประมาณพันห้าร้อยกว่าคน
เฟส
มีเพื่อนคนหนึ่งพ่อคนหนึ่งแม่คนหนึ่งครบ
อะไรนะ คนหนึ่ง
ใช่
สามคน
แค่นั้นพอ
แค่นั้นพอแล้ว
คนอื่นไม่มีใครคบมาละ
ไม่มีแล้ว
พอเถอะสงสารน้อง
อันนี้คุยกันสองคนเลย <laughs> จริงๆไม่ต้องไม่ต้องเชิญมาก็ได้นะครับครับ
จากนั้นเนี่ยพอมันเป็นประเด็นที่แบบว่าเด็กมันกล้าแสดงออก
ใช่
เยอะเกินไปด้วยซ้ำอ่ะ
แต่ว่ามันมันเป็นในทิศทางที่ผิดๆมากกว่าบางทีถ้าให้ขึ้นเวทีใช่ไหมให้ถือไมค์พูดหรือแม้แต่
ใช่
กลับไม่กล้า
การ การ present งานหน้าห้องอ่ะ
ใช่
ตอนเด็กๆเป็นไง present งานหน้าห้องสั่นไหม
เธอออกสิ
ฉี่แตกเลยทีเดียว
มันมันกลับด้านกันอะใช่ไหมเปิดเผยในสิ่งที่ผิดๆถ่ายรูปโป๊โป๊ผู้หญิงแต่งตัวโป๊ชอบไหมชอบ
ใช่
ใช่ที่มีคลิปออกมาเยอะแยะมากเลยใช
ชอบ ชอบ
หรือว่าผู้หญิงเปลือยชอบไหม
่
ชอบ
แล้วถ่ายลงคลิปไว้
เต้น ที่เต้นเนี่ยจริงๆนี่ก็อยากทำนะครับแต่ไม่มีให้โชว์
มาปล่อยปลาปล่อยนก
อ่า
ปล่อย
จะได้ชาติหน้าจะได้ไม่ต้องเกิดเจอเกิดมาเจอคนนี้อะไรอย่างนี้ปล่อยเหมือนปล่อย
อืม
คุยกันสองคนแม่
เอ๊ะแม่งแม่งเอ้ยด้วยนะ
งอน งอนงอนแล้วถามว่าจะงอไหมไม่
ก็ก็
เดี๋ยวก็กลับมาเอง
ก็นั่นแหละคือเรื่องของเรื่องอยากจะให้นำเสนอตัวเองในสิ่งที่ดีๆอ่ะคือพูดง่ายว่ากล้า
ใช่ครับ
ใช
อะไรในที่สิ่งที่มันที่ถูกที่ควรไปขึ้นเวทีไปแสดงความสามารถ
่
ใช
ไปเล่นดน่ตรีเล่นกีฬา
ใช้ความสามารถใช่
ไป present หน้าตารูปร่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแหละที่ตัวเองอยากจะ
อืม
present ว่าตัวเองเนี่ยทำได้นะ
ที่จัดว่าดี
ใช่ครับ
ใช่
จัดว่าเป็นสิ่งดีๆที่แบบว่าได้เผยแพร่ให้คนอื่นดูไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้คือแบบแบบใช้ความสามารถอย่างเช่นเราร้องเพลงเพลงเป็น
อืม
อ่ะเราก็อาจจะถ่ายลง YouTube
อือฮึ
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวนี้มีคนทำเยอะมากบางคนไม่อยากถ่ายคลิปอยากประกวดอย่างนี้ก็ได้
อะไรคะ ทำอะไรคะ ก็ได้
เอาเวลาว่างใช่ได้เงิน
ได้เงินด้วย
ใช่ได้
ถ้า
ด้วย
โปรไฟล์ด้วย
ไม่ตกรอบแรก
ก็ได้ประสบการณ์ไง
อ่าใช่
ใช่
เออได้อะไรมาตั้งเยอะ
อย่างน้อยเขาถามมาเราไปประกวดที่ไหนที่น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 ี่มาครับอ่า
ใช่ไหม ในฐานะที่เป็นตัวอย่างนะคะที่ทำงานทางด้านเนี้ยแล้วก็สร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูก
ครับ
อืม
ต้องนะคะขึ้นเวทีมาก็เยอะละก็จะให้อยากให้แนะนำเพื่อนๆน้องๆอย่างนี้ดีกว่าว่า
ใครที่สนใจอะไรเงี้ย
ควรจะมาทำอะไรที่ดีๆด้วยกันดีกว่า
ครับก็เดี๋ยวนี้มันยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปเยอะเนาะก็ จริงๆ ผมเชื่อว่ายังมีทุกคนหลายๆคนนะครับที่มีความสามารถเยอะๆก็อยากให้ทุกคนเนี่ยหันมาทำในสิ่งที่ดีนะครับก็ ไอ้พวกยาเสพติดหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็อย่าไปคิดลองคิดถึงหน้าพ่อแม่ครับหน้าคนที่เรารัก
อ่า
นี่
เข้าไว้นะครับ
รักทุกคนไหม
ว่าเราก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยก็เราให้คิดถึงข้อดีข้อเสียของมันผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้น
อ่า
ครับเพราะว่าทำอะไรไปบางอย่างมันอาจจะกลับมาแก้ไขไม่ได้แล้วหรือว่าอาจจะแก้ไขได้แต่ก็
สาย
อย่างนั้นมันก็ใช่ครับ ขอบคุณ <laughs> กำลังคิดไม่ออกพอดี
ที่ไหนทำไมพูดเนอๆอ๋
เป็นคนนครสวรรค์ครับ
นี่
อ
เหน่อเลยทีเดียว
เหนือเลยทีเดียว
แต่มาเรียนเชียงใหม่
ใช่แล้วพูดเหนือไม่เป็นครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับ
ค่ะ ขอบขอบอะไร เออขอบคุณมิวอินจุดรักพบไม่ใช่จุดนัดพบคนรักนมสถาบันสอนภาษาวิลเลียมโจนสาขาลาดกระบังและบางแสน
ขอบคุณ อ่ะ จุดนัดพบคนรักนม จ้ะ
ไอ ดี โอ แอล นะคะผิวขาวใสไร้สิวพร้อมกันได้นะคะพี่รี่แฮนด์เมด
พิริฮันเมดงานลูกปัดแล้วก็
ใช่
มายมีมายมาย
หมายศูนย์กระจายเรียวพิมพ์ภาคเหนือนะคะที่จังหวัดลำพูนมีเกมให้คุณเล่นด้วยนะคะแล้วก็เกมอื่นๆเยอะเลยนะทาง
จ้ะ ใช่
Facebook Fanpage ของจัดว่าเหนือกดไลค์ยัง
กดแล้วครับ
ดีมาก
ไปกดกันได้นะครับจัดว่าเหนือนะครับ
ที่
ที่แฟนเพจ
เจวีเอ็นทีวี
เจ วีเอ็นทีวี เอาพูด
ครับหรือว่า search คำว่าจัดว่าเหนือก็ได้ครับ
เอ
จ้าถูกต้องแต่
อมันเอาตัวรอดขอบคุณนะน้องทีมาก
จ้า
นะคะแล้ว
คนดีขอบคุณใช่ไหม
คนเดียวแล้วเดี๋ยวเทปหน้าเรามาติดตามกันในช่วงจัดว่าคุยว่าจะ
จะเจอเขาอีกไหม
จริงๆอยากเป็นพิธีกรมากเลยครับ
แล้วใครต้องออกอ่ะ
พูดไปไป มันยาวไปแล้วนะเทปเนี่ยโอเควันนี้เดี๋ยวเราลาไปก่อนไงเจอกันใหม่เทปหน้านะคะกับรายการจัดว่าเหนือไปแล้วสวัสดีค่ะ
จะเป็นผู้หญิงผู้หญิง จ้ะ จัดวันเหนือ จ้าสวัสดี
สวัสดีครับ
บายบาย
Come on, you have to get onto the dance floor. Sky is the music you came here to enjoy for. Keep your body.